ตะลุยสวนเกษตรน้องนิดสวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะเช้านี้อากาศกำลังดีเนาะวันนี้ก็พาเพื่อนๆเข้ามาสวนถั่วฝักยาวของเราสักหน่อยนะคะ วันนี้อยากให้เพื่อนๆมาดูเอ่ออยากอยากเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเนาะว่าถั่วฝักยาวที่เรายังไม่ได้ตัดใบเนี่ยที่ใบรกๆแบบนี้นะคะ ใบรกๆแบบนี้การแตกดอก แล้วก็แตกยอดใหม่มัน มันน้อยมากนะคะ แล้วก็ดอกไม่ค่อยมีนะคะ ดอกจะไม่ค่อยมีวันนี้ก็เลยมา ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆเห็นอย่างชัดเจนเนาะเนี่ยเนี่ยค่ะ ยอดใหม่ๆเขาก็ไม่ค่อยมีนะคะ มันจะหายไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดอกต่างๆก็ไม่ค่อยมี แต่ในขณะเดียวกันนะคะ สามร่องที่เราตัดใบออกไปแล้วนะคะ เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมาเห็นใกล้ๆเลยว่าเนี่ยเขากำลังแตกยอดแล้วก็แตกใบมาใหม่นะคะ ยอดเขาก็ขึ้นมาใหม่นะคะ มียอดใหม่ใหม่ๆเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย นี้ยอดใหม่ของเขานะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังสังเกตว่าเขาเริ่มจะมีดอกออกมาให้เราเห็น เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีลูกเล็กๆแบบนี้ เพิ่มขึ้น ซึ่งมันจะต่างกับ ซึ่งจะต่างกับที่เรายังไม่ตัดใบนะคะ เพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราตัดใบไปแล้ว เห็นชัดเลยนะคะว่าความเปลี่ยนแปลงที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันเยอะมากนะคะ ลูกเล็กๆลูกใหม่ออกมาเต็มเลยค่ะ ถ้าเราไม่ตัดใบก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ลูกออกมาก็ไม่สวย ยอดก็หาย ดอกก็หาย อันนี้เทียบให้เห็นจริงๆเลยนะคะ ตัดใบเสร็จแล้ว ดอกก็เริ่มมานะคะ ใบใหม่เขาก็แตกขึ้นมา แล้วก็ช่อดอกใหม่ๆของเขา ก็เริ่มขึ้นมาทำให้เรารู้สึกแบบ ดีใจนะคะว่าเรายังมีโอกาสที่จะได้เก็บผลผลิตอีกนะคะ ลูกใหม่ๆนะคะ นี่คือความแตกต่างนะคะ กับการตัดใบแล้วก็ ไม่ตัดใบนะคะ นี่ค่ะ เห็นชัดเจนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เหมือน เป็นการทำสาวให้กับถั่วฝักยาวนะคะ เวลาที่เราดูแลรักษา เวลาที่เราฉีดพ่นปุ๋ย เวลาที่เราให้ฮอร์โมนเขาต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็คือเขาจะได้รับเต็มที่แล้วก็ยอดใหม่ ใบใหม่ของเขา เขาก็จะได้รับเต็มที่นะคะ ได้โดนปุ๋ย โดนฮอร์โมนอย่างเต็มที่นะคะ แล้วพวกแมลงอะไรต่างๆ เราก็สามารถฉีดพ่นได้ทั่ว เขาก็จะได้รับ อย่างเต็มที่นะคะ ทำให้ถั่วของเรางามขึ้นนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ ถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ถึงความเปลี่ยนแปลงของเขาจริงๆค่ะ เดี๋ยวพาเดินจนสุดร่องเลยนะคะ ว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยจากที่ หลายวันแล้วที่เราไม่มีถั่วจะขายกันนะคะ นี่ค่ะ แตกยอดใหม่มาหมดเลย ยอดใหม่ๆนะคะ ใบใหม่ยอดใหม่แล้วก็ลูก ลูกใหม่ๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังใส่ปุ๋ยให้เขาไปด้วยนะคะ ถึงเราจะทำสาวแล้วสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือปุ๋ยนะคะ กำลังงามค่ะกำลังงาม มามาลูกมาแล้ว นี่ค่ะ สามร่อง สามร่องที่เราตัดไปนะคะ เห็นความเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ มาดูลูกใหม่กันเลย นี่ค่ะ ออกมาใหม่เลยนะคะ แล้วลูกเขาจะสวย เพราะว่าเขาเป็นสาวแล้ว เขาเป็นสาวใหม่นะคะ เขาเป็นสาวใหม่ สาวใหม่ดูนะคะ มีทั้ง ลูกใหม่ลูกเก่าผสมกัน ลูกมาใหม่ๆก็สวยนะคะ ออกใหม่ ค่ะ ดอกกำลังมากำลังบานออกมา อันนี้คือเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าเราทำสาวให้เขาแล้ว เขาก็เริ่มเป็นสาวใหม่เนาะ เหมือนสาวแรกแย้ม แล้วก็ผลผลิต ลูกใหม่ๆก็เริ่มออกมา ดอกก็เริ่มออกมา อ่า ยอดก็เริ่มแตก แตกยอดเนี่ยค่ะ ยอดใหม่ๆอย่างเงี้ย อันนี้เดี๋ยววันข้างหน้าเราได้เก็บลูกแน่นอนค่ะ แบบนี้ชื่นใจแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองนำเทคนิคแบบนี้ไปใช้ดูนะคะ หรือว่าสวน สวนของเราเนาะ ก็เป็นเกษตรกรมือใหม่ เกษตรมือใหม่ ฝึกทำตามใจฉันนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ